สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกัลยาณัฐค่ะ
ปณดาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับเจ็ดคำศัพท์ที่เกี่ยวกับผลไม้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อนๆพร้อมที่จะไปชมกันหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งอ่านว่ายังไงคะคุณกัญญานะคะ
Orange ค่ะ
ผิดค่ะ ดูปักเจนะคะเขาต้องว่า orange นะคะ ก็คือส้มนั่นเองค่ะคำที่สองนะคะ
Mango ค่ะ
ผิดค่ะเขาเรียกว่า mango นะคะ แปลว่ามะม่วงค่ะคำนี้นะคะ
Coconut ค่ะ
ผิดเหมือนกันค่ะเขาเรียกว่า coconut นะคะ แปลว่ามะพร้าวค่ะ แล้วก็คำนี้นะคะ
Longan ค่ะ
ผิดค่ะเขาเรียกว่า longan นะคะ แปลว่าลำไยค่ะคำนี้ค่ะ
Papaya ค่ะ
ผิดค่ะ เขาต้องอ่านว่า papaya นะคะ แปลว่ามะละกอนั่นเองค่ะ ที่เขาใช้ตำส้มตำนะคะ แล้วก็คำนี้นะคะ
Banana ค่ะ
ผิดค่ะเขาต้องว่า banana แปลว่า
กล้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็คำนี้ล่ะคะ
Durian ค่ะ
ผิดค่ะเขาต้องว่า durian นะคะ แปลว่า
ทุเรียนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ็ดคำศัพท์ที่เกี่ยวกับผลไม้ว่าออกเสียงยังไง
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย